จับแล้ว แม่ใบหนาด หลอกขายทองราคาถูกเหยื่อกว่า ห้าร้อย รายเสียหาย แปดสิบห้า ล้าน เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมกรณีผู้เสียหายกว่า ห้าร้อย คนเข้าแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายพรหมธาดานาคเจริญหรือแม่ใบหนาด ที่มีพฤติกรรมหลอกขายทองราคาถูก ให้กับบรรดาผู้เสียหายรวมทั้งยังมักเชิญดาราคนดังร่วมงานวันเกิดในการจดทะเบียนบริษัทห้างทองเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือด้วย ล่าสุดพลตำรวจตรีจิรวัฒน์พยุงธรรมสั่งการให้พลตำรวจตรีจิติพลผลพฤกษาเข้าจับกุมแม่ใบหนาด หรือนายพรหมธาดานาคเจริญไว้ได้แล้วโดยจับกุมได้ที่อคูคอตจังหวัดปทุมธานีหลังก่อเหตุตุนขายทอง เหยื่อเสียหายกว่า แปดสิบห้า ล้านก่อนจะควบคุมตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และแจ้งข้อหาในความผิดฐานฉ้อโกงและพรบคอมพิวเตอร์ จากนั้นผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่าอยากขอโทษผู้เสียหายหรือไม่ ยอมรับสารภาพหรือไม่ หรืออยากพูดอะไรหรือไม่แต่ใบหนาด ไม่ตอบคำถามสื่อพูดสั้นๆแค่เพียงว่าจะขอชี้แจงกับเจ้าหน้าที่เท่านั้น ผู้เสียหายมีการซื้อทองจากผู้ขายรายนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียในราคาที่ถูกซึ่งหากซื้อเพิ่มขึ้นราคาทองก็จะถูกลงเรื่อยๆ เช่นทองน้ำหนัก หนึ่ง บาทราคาอาจจะถูกถึง สองหมื่น บาทไปจนถึง แปดพัน บาทขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่ซื้อซึ่งเริ่มแรกจะมีการซื้อขายตามปกติ ผู้เสียหายก็ได้รับของจริงๆจนทำให้มีผู้หลงเชื่อจำนวนมาก แต่ต่อมาเมื่อซื้อเพิ่มก็จะไม่ได้รับของตามที่สั่งซื้อ โดยพฤติกรรมแบบนี้เป็นลักษณะเป็นการหมุนเงินนำเงินจากผู้เสียหายรายหลังไปจ่ายให้กับกลุ่มแรก หมุนเวียนไปจนเรื่องแดงขึ้นโดยผู้ขายยังอ้างว่าการที่ขายทองราคาถูกได้เพราะเป็นเจ้าของห้างทอง แต่จากการตรวจสอบพบว่าที่อ้างเป็นห้างทองมีเพียงฉากหลังที่นำมาถ่ายรูปหลอกเท่านั้นแต่ทองที่ผู้เสียหายได้เป็นของห้างทองอื่น นอกจากนี้ผู้ขายยังมีการสร้างความน่าเชื่อถือผ่านการจัดงานวันเกิดซึ่งมีการเชิญบุคคลที่มีชื่อเสียงดารานักแสดง ไปร่วมงานทำให้ตัดสินใจซื้อทองโดยซื้อมานานกว่าหนึ่งปีแล้วซึ่งก็เคยได้รับทองจริงเป็นทองคำแท่งน้ำหนักสิบบาท ขณะนั้นซื้อมาในราคา หนึ่งแสน กว่าบาทขายไปได้ราคา สามแสน กว่าบาท แล้วจึงซื้อทองเพิ่มอีกรวมน้ำหนัก สี่สิบ บาทมูลค่า ห้าแสนหกหมื่น บาทแต่รอบนี้ไม่ได้รับของแล้ว